One, two, three, come on!
สวัสดีครับ
หืม
วันนี้น้องดาวินมารีวิวไดโนเสาร์ไขน็อต
dinosaur ไข่น็อตประกอบได้ใช่ไหมสั่งจากของเล่นฮะ <laughs> สั่งมาจากไหน
มาเข้ามา
เอามือหลบลูกแม่ตัดให้
ได้แล้ว
แทนแทนแท
นี่ไงแอนแอนแอน
นโอ้ยถุงใหญ่นะ ถุงใหญ่ถุงใหญ่ตอนแรกนึกว่าตัวเล็ก
เฮ้ยมีปีกด้วย
ๆไหนวิ
มีปีก
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่ากับที่ซื้อมาในเซเว่นเลยใช่ไหม
ใช่ มีปีกให้ใส่ในค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะกี่ตัวนะนับดิมีกี่ตัว
1 2 3 4 5 5
5หรือ 6
1 นับใหม่ใหม่
4 ตัวมี4ตัว
1 2 3 4
4ตัวใช่ไหม
แล้วก็มีน็อต2ตัว สองน็อตสองน็อต
ไขควง
ไขควง
อันนี้เท่าไหร่4ตัวเท่าไหร่169 บาท
แม่ดาวค่ะ
165คุ้มกว่า
แม่
โอ้ย
นี่ตัวใหญ่ด้วยอ่ะตอนแรกนึกว่าตัวเล็กๆเดี๋ยวสิ ปากขยับได้ด้วยไหน
อยากไปในตัว
หันให้กล้องดูสิ อ๋อนี่ ขยับได้ด้วยอ่ะดูดิ
ปีกมาให้หน่อย จะใส่ตัวไหนดีอ่ะ ที่ปีกดี โอเคที่ปีกแบบ
ตัวนี้ใส่ปีกด้วยลูก
ตัวนี้ก็มีให้ใส่
แล้วมันของตัวไหนอ่ะ น่าจะเป็นของตัวนี้มากกว่ามั้ง
ตัวนี้ให้ใส่2ตัว
แต่นั้นน่าจะเป็นหัวนกนะดาวินนะหัวมันนกเหล็กอะ
แต่ทำไมมันยืนท่าแบบนี้
ก็เป็น dinosaur ไง
อันนี้
เป็นหุ่นยนต์เป็นไดโน robot
ใช่
ไดโนพาป่ะไดโน
เนี่ยเป็นไดโน robot
เป็น dinosaur 4ตัวมีพันธุ์อะไรบ้างลูก
ไทโนดอน
เทอราโนดอน
ไทโนดอนทีเร็กซ์คอยาวไทรเซราทอป
อ่ะ โอ้แล้วดาวินชอบอันไหนมากที่สุดครับ ชอบคอยาวเหรอ
รักทุกตัวเลย
รักทุกตัวเลยอ่ะไหนลองมาเล่นให้ดูซิเล่นยังไง เล่นยังไงครับไหนสอนแม่เล่นหน่อย
ต้องไข
ต้องไขเหรอ
เอาตัวนี้ด้วยนะ
ไขออกให้หมด โอ้
นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป
เอาไม่ไขออกให้หมดก่อนเหรอ แม่ต่อแม่ไขออกมาแล้วแม่จะต่อถูกเปล่า เหรอแม่กลัวแม่ต่อไม่ถูกอ่ะ
ต่อ
โอเค มีไขควงอะเหรอ ใช่ไหมครับ หมุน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 อย่างเงี้ยเหรอ ไขปากออกก่อนนะ มันจะได้ไม่กัดแม่
มันจับได้เหรอ มัน
<laughs>
นะแม่
เหรอ โอ้ยเหลือแต่กระดูกแล้ว
วิ่งไขส่วนอะไรอยู่ครับเนี่ย
ส่วนคอ
ถึงคอ
เดี๋ยวเราไขออกนะ ไขออกแล้วเรามาแข่งกันไหมว่าใครจะไขต่อประกอบได้เสร็จก่อนกันเอาไหม เราไขขอไขออกกันก่อนนะครับ ไขเสร็จยัง
นี่เราขายเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ต้องถอดนะ
อ่ะ
แล้วแต่กระดูก
อืม
ของดาวินถอดก็จะเสร็จแล้วใช่ไหม เหลือขา ส่วนขาใช่ไหมครับ ตัวนี้ส่วนอะไรส่วนหางเหลือสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้ว นะ
แข่งเลยไหม
ยังพร้อมยังครับ 1 2 3เริ่มเลยครับ โอ้ยตอนนี้เริ่มแข่งกันแล้วไม่ดาวเริ่มจากอะไรครับ
ตัวครับ
ไหนดาวิน
แล้วแม่จะประกอบเหมือนเดิมได้ไหมเนี่ย
ถึงตรงไหนแล้วครับของไม่ได้ถึงไหนแล้วครับ
ห่างครับ
หางแล้วเหรอของดาวินถึงไหนแล้วครับ
หาง
โอ้ยไข่กันใหญ่เลยไข่แน่นนะครับใครหลุดตัดสินแพ้เลยนะ เร่งมือกันใหญ่เลยครับ นี่คอยาวกับไทรเซราทอปอยู่ตรงนี้นี่4ตัวถือว่าคุ้มมาก165 บาท รวมค่าส่งเป็น187 บาท โอ้โหดาวินเสร็จท่อนล่างแล้วนะ ขาหางใช่ไหม ของแม่ดาวเนี่ยขาได้กี่ข้างแล้วเนี่ยแม่ดาวได้ขาข้างเดียว <laughs> กับหาง เอาแล้ว ดาวินไปถึงหัวแล้วนะ เขาทำดีนะเขาแยกเป็นชิ้นแบบชิ้นส่วนเลยอะ
ใช่ใช่
แบบว่า หัวก็คือแยกเป็นหัวบนหัวล่างเลยดิ นี่เห็นไหมนี่หัวส่วนบนหัวส่วนล่างใช่ไหมครับมีปีก นี่เสริมพัฒนาการด้านความจำนะ ด้านความจำ
แล้วก็ฝึกมือ
แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือ ซื้อของเล่นต้องเป็นของเล่นที่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ ไข่ใหญ่ไข่ใหญ่โอ้โหไข่เยอะระวังเกียวหวานหลุดออกมาเลยนะ
ระหว่าง
ไหนไหนดูดิ ขยับได้ด้วยดูดิขยับแล้วมีเสียงด้วย เกียวหวานก็คือเวลาไข่ไปปุ๊บมันลูดไปเลย มันหายไปเลยเลยไม่แค่ไข่ไม่ได้เลยเรียกเกียวหวานเลย เวลาไข่เยอะเกินนะครับ
เจ๊หวานแสดงว่าใส่น้ำตาลไปเยอะสิมันเลยหวาน
โอ้ยใช่ไหม หรือว่าใช่ไหม หืมใช่อะไม่ใช่
โอ้
โอ้โหไข่ใหญ่ไข่ใหญ่ ไหนดูซิดูอุ้ยส่วนแขนเลยได้แขนแล้วเนี่ย ได้ส่วนแขนแล้วไม่ได้ก็ได้ส่วนแขนแต่หัวไม่ได้ยังไม่ได้นะ ไม่ได้เล็กแขนก่อนแต่ไม่เอาหัว ไหนดูดิ โอ้ยเดี๋ยววินไปไกลแล้ว
ไม่ใช่แน่เลยอะทำไมมันแบบ
เดี๋ยววินดูดิไม่ได้ประกอบผิดเปล่า มันดูง่อยอ่ะดิ
ไม่ไงอ่ะ
ไหนลองวางดิ ได้ใช่แล้วนั่นแหละ ไทรเซราทอปส์แขนเขาต้องสั้นๆใช่ไหมเดวินใช่ไหม
ค่ะ
แขนก็ต้องยกมาสั้นๆอย่างนี้แหละว่าเขาเป็นพัฒนาการจากนกกระจอกเทศใช่ไหม
อืม
dinosaur นี่นะ
ใช่ เอาใส่หัวกลับด้านอีก
<laughs>
หนูก็ใส่หัวกลับด้าน
เขาบอกว่า dinosaur อะ มันมีวิวัฒนาการจากนกลูก เพราะว่าเขาดูจากกระดูกเชิงกราน กระดูกเชิงกรานอ่ะคือกระดูกตรงไหนวะกระดูกตรงเนี้ยกระดูกตรงเนี้ย เนี่ยตรงเนี้ยเรียกกระดูกช่วงเนี้ยกระดูกเชิงกรานมันเหมือนนก กระจอกเทศอะไรพวกเนี้ยเหมือนเลย
แล้วก็ ตัวนี้ด้วยใช่ป่ะแรปเตอร์
ใช่ใช่แรปเตอร์อ่ะเหมือนมาจากนกกระจอกเทศเลย เดยรู้ได้ไงอ่ะหึ
ก็หนูดูในหนังไดโนอ่ะ
<laughs> ดูในหนังใช่ปะ ดูทุกวัน
หนูตอบผิดปะเนี่ยทำไมปากมันเจิบมาอย่างเงี้ยดูดิ
ไหนปากเจอดูดิ
เนี่ย
<laughs> ไม่เจอก็ปากนกก็ต้องมีแหลมๆออกมาสิ เพื่อแบบว่าไว้จิกไงลูกปากล่างไว้ขบเคี้ยวปากบน ไว้ลากเหยื่อ โอ้เดวินถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้ว ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับโอ้ยจริงๆชิ้นส่วนดาวินเยอะกว่าแม่นะอย่างน้อย2ชิ้นเพราะปีก แต่ของแม่ดาวอ่ะไม่มีปีกจริงๆแล้วดาวินอ่ะชิ้นส่วนเยอะกว่าแม่ดาว2ชิ้นได้ โอ้ยครบแล้วครับโอ้โห
ไปแล้ว
เสมอกันพ่อ
เสมอกันไป
เสมอกันโหเสร็จพร้อมกันครับ เสร็จพร้อมกันอย่างไม่น่าเชื่อแต่ถ้านับแล้วอ่ะการชิ้นส่วนแล้วอ่ะดาวินชนะ เพราะดาวินชิ้นส่วนเยอะกว่า
เย้ งี้
ใช่ไหม ใช่ไหมเฮ้ย
เฮ้ย
ทีเล็กใส่ปีกด้วยเหรอ ไหนไหนไหนดูสิ
อันนี้เป็นไดโนเสาร์ของโนบิตะหรือเปล่าเนี่ย
เออมีอะไรนะชื่ออะไรนะดาวิน
คิ้ว
คิวกับมิวใช่ไหมเหมือนเลยเนี่ย
คิวกับมิวเหมือนเลยเนี่ยเหมือนคิวกับมิวเลยเนี่ยไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะเนี่ย
คิวกับมิวดาวินชอบดูมาก
เป๊ะ
คิวกับมิว โอ้ยมา
เดี๋ยวเราขอไปประกอบกันอีก2ตัวเนาะ
ไหน ไหนเราลองไปเล่นกันอีก2ตัวนะ
ดาวินเอาอะไรลูกเอาคอยาวหรือเอาทีเล็ก
ไหนระวังให้เพื่อนๆดูก่อนสิเวลาวางไหน4ตัวนะสวยมากเลยนะไหนอ่ะตัวนี้นี่ให้เพื่อนๆดูเห็นด้านข้างด้วย
ตัวใหญ่นะเนี่ย
นี่ดาวิน
เดี๋ยวเอาของที่เซเว่นมาให้ดูด้วย
ไปเอามาดูเดี๋ยวไม่ได้เอาไปหยิบของที่เพิ่งซื้อมาจากเซเว่นนะมาให้ดูก่อนที่จะซื้อ4ตัวนี้มานะ ใช่ไหมดาวินไปเจอที่เซเว่นก่อนใช่ไหม เลยซื้อมา1 ตัว
ไม่แพง
ฮะ
ในลาซาด้าถูกกว่า
เหรอ
เป็นทีเล็กเหมือนกัน
ไหนดาวินเอามาเทียบสิดาวินเอามาเทียบ
แต่ว่าของงาน
โอ้ยชนแล้ว
ของเซเว่นคือเขาจะเนียนกว่านะ เขาจะเนียนกว่าโอเคกว่าข้อต่ออะไรเขาก็จะลื่นกว่า
ไหนดูสิ ไหนไหนไหนหมุน
เขาจะลื่นกว่าของนี้เข้าล็อกกว่า
ไดโนเสาร์ต้อง
นี่ดาวินดูที่ทีเล็กเหมือนกันเลย นี่ทีเล็กเหมือนกันด้วยน้ำหนักอันนี้จะหนักหน่อยนะอันนี้จะเบาหน่อย แต่คล้ายกันมากนะเรียกว่าแบบ เหมือนแกะมาเลย โอ้ยแต่เล่นด้วยกันได้นะใช่ไหม โอ้ดูดิตัวเท่ากันไหมแม่เท่ากันเป๊ะเลย
ตัวเท่ากันแหละ ตัวเท่ากัน
เท่ากันไหมขาเนี่ยเหมือนกันเลยอะดูดิขา ไม่ได้ลองเทียบขาให้เพื่อนๆดู ขาเหมือนกันเลยแม่ดูดิ
ไม่ทำมันยืนถูกปะเนี่ย
คล้ายกันมากเลยอ่ะ
ถูกครับ
นี่
มันยืนไม่ค่อยตรงอ่ะมันยืนเอียงๆอ่ะอันนี้ค่ะ
<laughs> นี่ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนก็ลองไปซื้อมาเล่นกันดูใช่ไหม
ลอยอ่ะ
ใช่ครับ
ที่ Lazada ก็มีหรือว่าเพื่อนๆคนไหนสะดวกซื้อเซเว่นก็ซื้อเซเว่นก็ได้นะ เซเว่น1ตัว Lazada 4ตัวแต่ต้องรอของหน่อยนะ อันนี้เรารอวันเดียวเอง
รอวันเดียว
รอ1 วันเอง สั่งเมื่อวานวันนี้ได้เลยอ่ะเดวินใช่ไหม โอ้ยพร้อมยังพร้อมยังพร้อมจะรบกันยัง
พร้อมยังครับ
พร้อมนะเดี๋ยวขอให้แม่ดาวกับดาวินไปประกอบไดโนเสาร์นะแล้วก็มาลบกันโอ้โห
สู้กันเลย อ๋อ
หาป้าย
งอมงอมงอม งอมงอมงอม
อย่าลืมกดไลค์
ลืมกดไลค์กดแชร์ช่องอาวินแฟมิลี่คลาสด้วยนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเจอกัน
ย โอ้ยลืมไปว่าทีเล็กมันบินไม่ได้ <laughs>
One, two, three, come on!